คลิปนี้ผมมาต่อ อี พี สอง ครับ และก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ และคลิปนี้ผมมาตอบเม้นข้างบนนะครับผมรับโต๊ะจีนไปเลยค่ะ
ครับ
ผมจะอธิบายตรงนี้เลยนะครับผมก็มี เอฟ ซี มาถามหลายคนมากๆน้องรับโต๊ะจีนไหมเผื่อพี่มีงานในอนาคตพี่จะได้ติดต่อน้องโดยตรง
มาก
หรือมาทำกับข้าวในงานเลี้ยงแขกก็ได้ค่ะ
เรื่องทำกับข้าวผมไม่ได้ชอบเลยนะครับผม
ผมแค่เป็นคนที่อยากร่ำอยากรวยคนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ตอนแรกๆเลยนะครับผมผมคิดว่าถ้าผมเปิดร้านอาหารชีวิตผมจะดีขึ้นกว่านี้และคิดว่าจะร่ำรวยมากกว่านี้ผมเลยต้องอดทนฝึกฝนทั้งๆที่ผมไม่ได้ชอบฝึกฝนตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝึกฝนตัวเองเป็นปีๆทั้งเหนื่อยทั้งท้อทั้งสิ้นหวัง
และ ผม ตอนแรกๆถ้าเราคิดจะทำอะไรผมบอกเลยครับผมกว่าจะเห็นผลนานมากๆ
ยิ่งทำไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายไม่มีผลลัพธ์ที่เราจะจับต้องได้แม่งโคตรเหนื่อยครับผมบอกเลยเหนื่อยทวีคูณครับแต่ผมอยากแตกต่างกว่าคนอื่นเพราะการใช้ชีวิตแตกต่างกว่าคนอื่นเราจะดีกว่าคนอื่นเราอาจจะแย่ในตอนที่เราเริ่มต้นแค่นั้นครับเพราะคนเราผมบอกเลยนะครับผมไม่มีใครอยากเริ่มต้นใหม่ครับเพราะการเริ่มต้นใหม่โคตรเหนื่อยครับอย่างที่ผมทำและเป็นผมบอกเลยนะครับผมไม่มีตัวไหนที่ผมชอบเลยนะครับชอบอย่างเดียวคือผลลัพธ์ของมันครับงานไหนที่ผมไม่ชอบก็แล้วแต่ถ้ามันได้ผลลัพธ์เยอะผมทำและผมจะฝึกฝนตัวเองอย่างหนักเพื่อให้ผมได้เป็นงานนั้นและได้ผลลัพธ์ของงานนั้นมีหลายคนนะครับผมคอมเมนต์มาว่าผมโชคดีว่าได้ทำงานที่ผมชอบผมคิดเลยนะครับและคิดในใจด้วยนะครับผมงานตัวไหนที่ผมชอบผมไม่ได้ชอบสักตัวเลยนะครับอย่างเช่นทำกับข้าวเยอะๆขนาดนี้ผมก็ไม่เคยทำมาก่อนและผมก็อยากลองเพราะโอกาสมาแล้วครับเมื่อโอกาสมาผมก็ฝึกฝนตัวเองเพื่อให้ตัวเองรู้ในสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนครับผมจะบอกทุกคลิปเลยนะครับเวลาผมทำอะไรผมจะสุดทุกๆงานที่ผมทำสุดชนิดว่าพรุ่งนี้โลกแตกผมจะไม่ได้ทำอีกแล้วงานที่เราทำถ้าเรารู้จุดบกพร่องแก้ไขปรุงเราทำไปเรื่อยๆทุกอย่างเดี๋ยวเราจะเก่งเองครับผมแม้กระทั่งเราไม่ได้ชอบกับงานนั้นเลยก็ตามแต่เราสามารถทำได้มากกว่าเราคิดซะอีกครับเมื่อวานผมไปตลาดและเตรียมอุปกรณ์ทำอาหารเพื่อเลี้ยงแขกจะมางานมั่นของน้องสาวอาหารบางส่วนผมทำตั้งแต่เมื่อวานครับและตื่นเช้ามาก็เตรียมอาหารที่ไม่สามารถทำเมื่อวานได้ครับและก็ปรุงรสเพิ่มอาหารต่างๆที่ผมทำเมื่อวานผมก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าที่ยังไม่มีใครที่จะตื่นเพราะอากาศช่วงนี้มันหน้าหนาวครับบรรยากาศดีมากๆครับผมจะทำงานอะไรผมจะรับผิดชอบในงานของตัวเองให้ดีทำตัวเองให้เป็นนิสัยหรือว่าให้เป็นสันดานเลยตรงนี้ผมก็ต้องฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพราะมันสำคัญมากๆครับผมทุกอย่างที่เราทำถ้าเราพาชีวิตตัวเองจะสำเร็จได้เราต้องมีวินัยและความรับผิดชอบและความอดทนอดกลั้นและรอเวลาให้ได้และเดินก้าวไปเรื่อยๆเมื่อเราฝึกฝนตัวเองพร้อมได้กลยุทธ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยววันนั้นที่เราจะรอคอยมันจะมาเองครับผมมาแบบ
ทุก ผม ครับ ก็ ปรับ เลย อาหาร ทำ ครับ ครับ เวลา ครับ ครับ ทุก
งงๆเลยนะครับ
ทำไปเถอะครับทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนครับไปโหยหาในสิ่งที่เราทำไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำเอื้อมและก้าวเฉพาะเราก้าวไหวและเอื้อมไหว
อย่า เรา ไปก่อนครับผมอย่าไปหาต้นทุนอย่าไปเอาชีวิตของตัวเองเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น
ถ้าเราอยากให้ชีวิตตัวเองมีคุณค่านะครับผมอย่าไปเปรียบเทียบคนอื่นเด็ดขาดครับ
เพราะชีวิตของเราเกิดมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
ถ้าเราเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
นั่นหมายถึงหายนะของชีวิตตัวเองเลยครับ
ผมเชื่อคำนี้มากๆเลยนะครับผมถ้าอยากมีชีวิตที่ดีอยากมีโอกาสดีๆเราต้องฝึกฝนตัวเองให้มีความสุข
โหยหาความสุขใส่ตัวเองเยอะๆ
ตัวเราเองนี่แหละครับผมเป็นโจทย์ที่สำคัญมากที่สุด
ไม่ต้องไปหาอะไรที่เสียเวลาครับผมขอแค่ทำแล้วมีความสุขยิ้มได้
เพราะตัวเรามันทำและมันเป็นได้มากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกนะแค่เราไม่มีวิธีการใช้ตัวเองแค่นั้นถ้าเรารู้เคล็ดลับชีวิตของตัวเองแล้วมันจะใช้ชีวิตแบบโคตรง่าย
ครับ ครับ งานที่ผมทำออกมาไม่ได้เป็นงานที่ผมชอบและรักเลยนะครับงานที่ผมชอบและรักยังไม่ได้ทำเลยนะครับ
เพราะทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่ชอบก่อนเสมอครับ
อาหารในคลิปนี้ทั้งหมดผมปรุงเองทำเองกับมือครับ
ผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้นะครับผมแต่ผมอยากทำอยากลองในสิ่งที่ผมไม่เคยทำ
ทุกคนในงานก็ชื่นชมว่าอาหารอร่อยแต่สำหรับผมที่ผมทำยังอร่อยยังได้อีกผมก็จะปรับปรุงตัวเองและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับผมผมประเมินตัวเองนะครับผมคะแนนเต็มสิบผมยังไม่ให้ถึงครึ่งเลยครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่สามารถเอาออกมาทำได้ครับ
ครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ครับ
ถ้าผมสามารถเอาจุดนั้นของตัวผมเองมาทำด้วยอาหารจะอร่อยกว่านี้ครับ
วันนี้งานมั่นของน้องสาวก็ยินดีด้วยนะครับผม
ผมลืมเลยครับผมผมแจ้งตอนท้ายคลิปแล้วกันพะโล้ที่ผมทำจะไม่ไปต่อแล้วนะครับผมจะทำครั้งสุดท้ายและไม่มีอีกนะครับผมผมจะจัดส่งให้วันที่สิบสองนี้นะครับ
ครับ